สวัสดียามแดดเปรี้ยงๆนะครับเนาะนี่แดดกำลังเปรี้ยงๆเลยครับ ครับจะมา พามาดูนะครับเนาะชุดนอนนาหลายคนสงสัยว่าชุดนอนนาชุดนี้นะครับประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์100วัตต์แผงนี้นะครับเนาะเฮ็ดหยังได้แน่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นจะพามาดูชุด control ด้านในนะครับนี่อยู่เถียงนานะครับเนาะไฟฟ้าเข้าบ่ถึงครับ นี่นะครับเนาะ ชุดนี้ก็จะมี solar charger ตัวนี้นะครับเนาะ20 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ผมใส่ระบบ 12 โวลต์ ซึ่งไฟออกจากแผงโซลาร์เซลล์มาเข้า solar charge ก็คือปุ่มนี้นะครับเนาะ ขั้วนี้ขั้วบวกขั้วลบแสดง แล้วก็ออกจาก solar charge ไปแบตเตอรี่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะมีสัญลักษณ์แสดงอยู่นะครับเนาะ นี่ครับมีขั้วบวกมีขั้วลบ แล้วก็ไฟเข้าไปหา หลอดไฟเปิดปิดไฟอัตโนมัตินี่ขั้วบวกนี่ขั้วลบนะครับเนาะ บัดนี้ก็มาออกจาก solar charger ตัวนี้นะครับเนาะ ก็ลงมาหาแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับเนาะ ลูกนี้คือ แบตลูกนี้75 แอมป์นะครับ12 โวลต์นะครับตอนนี้แบต ถือการชาร์จเต็มแล้วนะครับเนาะ ชาร์จเต็มแล้วตัวนี้จะบ่กระพริบนะครับ นี่เห็นไหมเนาะครับ นี่ ลูกศรสามเหลี่ยมตัวนี้จะบ่กระพริบนะครับ นี่คือสัญลักษณ์แบตเตอรี่นะครับ ออกจากแบตเตอรี่ที่นี่นะครับเนาะจากแบตเตอรี่ลูกนี้ ผมก็ได้ทำการต่อขึ้นมา โดยสายนี้แหละครับ สายนี้ขึ้นมานี่ ขึ้นมาหาpower inverter นะครับเนาะ 3,000 วัตต์ แต่บ่ฮู้ว่าฮอดบ่ฮอดนะครับเนาะ แต่ก็ 3,000 วัตต์ 12 โวลต์ to 230 โวลต์นะฮะ นี่เป็นจุดเด่นบ่ครับ ตั้งสลับ ตั้งกับหัวนะครับเนาะอ่ะจะลองดูนะครับเนาะว่าชุดนี้เฮ็ดหยังได้แน่ครับ ครับก่อนอื่นเปิดสวิตช์ครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับเนาะเครื่องนี้มีพัดลมนะครับอยู่ฝั่งนี้ถ้าเกิดว่าเครื่องทำงานฮ้อนแฮงอีหลีนะครับเนาะพัดลมจะหมุนเนาะครับ แต่ว่าผมใส่มานี่บ่ทันเคยเห็นพัดลมหมุนอยู่ครับแสดงว่าใช้งานบ่หนักปานใด เนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮ็ดหยังได้แน่เนาะครับ ครับ อันแรกที่ผมใส่ก็คือหนึ่ง เปิดทีวีติดนะครับ เปิดทีวีนะครับเนาะ ครับ เปิดทีวีติดเนาะครับเนาะ ที่ช่องใดก็บ่ฮู้ล่ะแต่ว่าก็เบิ่งได้หลายช่องครับ เอายอดฮิตก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ หนึ่งมีทีวีนะครับเนาะแล้วก็นี่เป็น PSI นะครับเนาะ และก็เครื่องขยายเสียงครับ เพราะว่าลำโพงของทีวีตัวนี้เสียงบ่ม่วนผมบ่มักก็เลยมาใส่เสียงของตัวนี้นะครับ
อยู่กับพี่ตอนเด็กเลยแล้วก็มีแบบ
ให้มีความถี่ต่ำนำแน่เนาะครับเนาะเพราะว่าอันนี้เป็น full range ก็ออกความถี่ต่ำบ่ได้นะครับเนาะ
อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับยังมีอยู่ครับ
อ่าอ่า
เหตุผลที่ใส่ตัวนี้ก็ เอาไว้บ่มีประโยชน์นะครับเนาะก็เลยเอามาใส่นี่ตัวนี้แค่30วัตต์เนาะครับเนาะ ทีวีเครื่องนี้ก็30กว่าวัตต์นี่แหละครับ ผมใส่ไฟ220ซึ่งเดินมาจาก อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ก็30วัตต์ตัวนี้กินไฟอยู่ที่15วัตต์ครับ ผมก็ใส่เข้าไปเลย
เราก็แบบว่าเราอยากเป็นอยากลองว่าเขาปั่นกันยังไงอะไรเงี้ยครับ
นะครับ
ก็เลยฝึกฝนมาเรื่อยๆครับ
อยู่ในร้านมาตั้งแต่เด็กเลยเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
กินอยู่ที่ไหนคะ
ใส่กับ
กินถ้าตอนนั้นแม่ยังอยู่ผมก็จะกลับบ้านกินที่บ้านแล้วก็ที่ร้านด้วยนี่แหละครับ
ผมก็ใส่กับ
ก็คือ
จานดาวเทียมเนาะครับเนาะจานดาวเทียมชุด
ทั้งสองอย่างครับ
เมื่อกี้ที่พูดว่า
น้อยๆเพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะพาออกไปเบิ่งจานดาวเทียมครับ
ตอนที่คุณแม่ยังอยู่
พ่อผมก็เสียตั้งแต่ผมอยู่ป .3 แล้วครับ
นี่ครับชุดจานดาวเทียมเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็เรียกว่าตอนเด็กๆเนี่ย ลำบากมาด้วยกันเลย
ติดเองเนาะครับเนาะ
ผูกพันกับคุณแม่มากน้อยแค่ไหนคะ
คราวเดียวหั่นล่ะครับแทะ ติด จานน้อยๆนึงครับ
มาก
เพียงใดนี่เอง <laughs> ซ้ำสามฝ่ามือนี่แหละครับ
มัน พูดไม่ออกครับแต่รู้สึกว่าแบบ
ครับผมเดี๋ยวจะพาเขาไปดู
แม่เขาดีกับผมอย่างเงี้ยแต่พอแม่เราไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
พวกทีวีพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าข้างในอีกเนาะครับเนาะ
มันก็
คุณแม่
เนี่ยมาเนาะครับเนาะมาเบิ่ง
จากไปแบบกระทันหันไหมคะหรือว่า
อันนี้ช่องเวิร์กพอยต์นะครับเนาะ
กระทันหันครับ คือแม่ตอนนั้น
มาดูสัญญาณ info ของเพิ่นนะครับ
แม่ผมเป็นโรคไตเบาหวาน
นี่ครับความแรงกับ
แล้วคราวเนี้ย
คุณภาพสัญญาณก็พอเบิ่งเนาะครับเนาะ
หมอเขาอ่ะต้องฟอกไตที่โรงพยาบาลแล้วคราวนี้ผมว่าจะไปเยี่ยมแม่วันเสาร์เพราะวันศุกร์ผมไปเยี่ยมแล้วหมอบอกว่าเข้าไม่ได้
นี่แหละครับชุดนอนหน้าก็
เพราะว่าหมอกำลังฟอกไตแม่อยู่ถ้าจะเยี่ยมได้อีกทีประมาณทุ่มหนึ่ง
ที่แน่ๆผมก็ต่อซ้ำนี่อยู่เนาะครับเนาะ
และผมก็ต้องมาทำงานเพื่อจะหาเงินรักษาแม่อย่างเงี้ยครับแล้ววันเสาร์ว่าจะไปตอน8 โมงโรงพยาบาลเขาก็โทรมาบอกว่าแม่ผม
เฮ็ดได้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเสียงลงก่อน เดี๋ยว เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรคำ
อันนี้ติดตั้งเองครับบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหยัง หลายดอกเนาะครับเนาะ บ่แม่นช่างหรอกครับแต่ว่าเป็นนักเรียนรู้นะครับเนาะมื้อนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ
ผมไม่เคยพูดกับแม่เลย
จบเพียงเท่านี้เนาะครับ ครับเวลาใส่การใส่งานเนาะครับเนาะ
ใครโทรมาวันนี้
ยามแลงก็ ผมก็บ่เคยเบิ่งจน
จะใครซะอีกละ อุ้ย
อินเวอร์เตอร์เตือนเนาะครับเนาะ
สามีเหรอ
ผมก็เบิ่งอยู่ประมาณ3ชั่วโมงเนาะครับ
จ๋า
แต่ยังก็บ่ทันเตือนเนาะครับก็ยังบ่ทันเตือนผมก็ปิดก่อนนะครับง่วงนอนแล้วเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้
เขาบอกว่ายังไงรู้ไหม
เดี๋ยวสิลองเปิดเพลงให้ฟังนะครับเนาะเดี๋ยว
เตรียมตัวไว้ว่าเย็นนี้เนี่ยถ้าเลิกงานแล้วเขาจะมารับ
เบิ่งหนังก็ ดังได้อยู่ครับ
หูยพูดอย่างเงี้ยไม่ให้เกียรติกันเลยนะนิด เขาไม่ให้เกียรตินิดนิดก็ไม่ให้เกียรติเขาเหมือนกัน เอางี้เย็นนี้พวกเราไปดูหนังกันดีกว่า โอเค
ครับมื้อนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ
ฮัลโหลน้องเพน
สวัสดีครับ